สวัสดีครับ ผมครูปู Piano Trainer นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการเล่น Minor Pentatonic Scale นะครับ ถ้าเราเล่น Minor Pentatonic Scale ได้ เราจะเล่น Blues Scale ได้ครับ วันนี้ผมขอพูดถึง C Minor Pentatonic นะครับ เพราะว่านักเปียโนหลายๆคนเนี่ย เวลาหัดเล่นสเกล Blues จะเล่น C Blues ได้นั่นเองครับ อ่ะ เพราะฉะนั้น Minor Pentatonic ประกอบไปด้วย ตัวที่ 1 ก็คือ C นะครับ flat 3 ตัวที่ 4 ตัวที่5 flat 7 นะครับ แล้วก็ตัวมันเอง สเกล pentatonic จะมีแค่ 5 เสียงเท่านั้นนะครับ นี่คือ C minor pentatonic ครับ วันนี้เราพูดถึงการนำมาโซโล่บนคอร์ด minor นะครับ วิดีโอนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับมือใหม่นะครับ เอาใจคนที่เริ่มโซโล่ไปแล้ว improvise ไปแล้วนะครับ มาชมแนวคิดเลยนะครับ เราจับคอร์ด C minor เราเล่นสเกล C minor pentatonic เข้าไปนะครับ ไล่สเกล minor pentatonic ได้เสร็จแล้วจนเราคล่องแล้ว เราใส่ sharp ตัวที่ 4 เข้าไปเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะกลายเป็น C blues ทันทีนะครับ ชมนะครับ 1 แฟลต3 4 ใส่ sharp 4 นะครับ 5 แฟลต7 มันจะกลายเป็น C blues scale ทันทีนะครับ เวลาที่เรานำไปโซโล่เนี่ย ตอนแรกเราอยู่ที่ความเป็น pentatonic ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใส่ความเป็นบลูส์ผสมเข้าไป เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ผมจะใส่ความเป็นบลูส์เห็นไหมครับ ตอนแรกผมอยู่ที่ความเป็น pentatonic ธรรมดาไม่มี sharp ตัวที่ 4 นะครับ บลูส์เห็นไหมครับ เท่ากับว่าวันนี้คนที่จะนำไปโซโล่เนี่ย คุณเล่น Minor Pentatonic Scale ได้ ใส่ sharp ตัวที่ 4 เข้าไปตัวเดียว เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมครับ การ Improvise เกิดสีสันมากขึ้น มีความเป็นกลิ่นของ blues เข้ามาทันที เพียงแค่เพิ่มโน้ตแค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นฝึก Minor Pentatonic ได้ อย่าลืมใส่ sharp ตัวที่ 4 จะเป็น blues Scale ทันทีนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ C minor pentatonic ประกอบไปด้วย C E flat F G B flat C C blues ประกอบไปด้วย C E flat F F sharp นะครับที่เพิ่มเข้ามา G B flat C C minor pentatonic C blues นะครับ ถ้าบทเรียนนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนชมกันเยอะๆนะครับ วิดีโอนี้เอาใจคนที่เล่นเป็นแล้วนะครับ และติดตามช่องของผมนะครับนำไปโซโล่นำไป Improvise นี่เป็นแค่หนึ่งแนวคิดนะครับ Minor Pentatonic ผสมนิดเดียวกลายเป็น Blues ซึ่งเราไม่ได้นำไปเล่นในเพลง Blues นะครับ เรานำไปเล่นบนคอร์ด Minor ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วก็มาเจอกันในตอนต่อไปว่าผมจะมาสอนอะไรนะครับ สวัสดีครับ